ความรักมักทำให้คนเราอิ่มเอิบใจ โลกสดใส สวยหล่อขึ้นเป็นปกติค่ะ คลั่งรักหนักมากสำหรับนางเอกสาวสวยแต้วณฐพร กับไฮโซณัย ประไน พรประภา ในไอจีทั้งคู่สวีทมาก ต่างพากันโพสต์รูปกันและกันเสมอ สวยหล่อรวยโปรไฟล์ดีทั้งคู่ รีบแต่งเถอะค่ะ เอฟ ซี อยากเห็นเบบีแล้วจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณมากค่ะ